ทริปสั้นๆของวันนี้ ก็การเดินทางมาวนอุทยานภูผาแดงคือภูเขาลูกนั้นนะครับภูเขาที่เราจะไปถึงยอด ภูผาแดงอันนี้คือทางเข้าและภายที่อุทยานมีป้ายกำกับ มีป้ายแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ของวนอุทยาน สถานที่เที่ยวต่างๆก็สิ่งที่ตั้งใจจะไปให้ได้ก็คือ จุดชมวิวภูผาแดง ระยะทางไปถึงจุดชมวิวภูผาแดงก็สองกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรครับ เป็นทางลูกรัง กับทางปูนผสมกันไปเพราะว่าข้างบนมี วัดพระบาทภูผาแดง อยู่ข้างบนนะครับก็ทางไม่เหมาะสำหรับ รถ เก๋งเป็นอย่างยิ่งหรือรถเตี้ย ก็รถกระบะจะดีที่สุด ก็ตอนนี้ถึงวัด พระบาทภูผาแดง ก็ ถึงวัดนี่คือสถานที่วัด เนี่ยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็เป็นวิวฝั่งทิศตะวันออกนะครับเป็นฝั่งบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ก็ ส่วนรอยพระพุทธบาท ที่ เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองที่เป็นที่นับถือของชาวบ้าน ก็ทางขึ้นไป จุดชมวิวภูผาแดงระยะทางแปดร้อยเมตรจากตัววัด ก็ส่วนมากเป็นทางป่า ทางนี้จะมีป้ายลูกศร บอกระยะทางเป็นระยะ การเดิน ทางลกชันเหมาะ ก็อีกสี่ร้อยเมตรจะถึงจุดชมวิวภูผาแดง มีป้ายบอกระยะทางเรื่อยๆอ๋อจุดชมวิวภูผาแดงครับก็ถึงแล้ว เป็นวิว พาโนรามา สุดลูกหูลูกตาของฝั่งหนองบัวลำพูเป็นเขตอำเภอสุวรรณคูหาครับผมที่มองเห็นอยู่ใน เป็นวิวสวยๆสำหรับวันนี้ ฝากด้วยนะครับ จุดชมวิวภูผาแดงวนอุทยาน ภูผาแดง